เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแรกของ GTA ห้า ในสัปดาห์นี้นะครับทุกคนมากันอีกหนึ่ง mod ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับคือมีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะได้ mod ที่เปลี่ยนรถตำรวจในเมืองนะครับผมคือจากปกติเนี่ยที่รถตำรวจมันจะเคยขับพวกอ่ารถที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆนั่นเลยครับคือแม่งขับรถแบบนี้มาจะสิบปีแล้วนะครับคนแม่งขับมาตั้งแต่ สองพันสิบสาม อ่ะเออจนทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเบื่อแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่น GTA ห้า ออฟไลน์แล้วก็เห็นพวกตำรวจเนี่ยมันขับรถแบบนี้วนไปวนมานะครับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับลง mod เปลี่ยนรถตำรวจในเมืองนะครับให้กลายเป็นรถตำรวจที่เฟี้ยวง้อขึ้นกว่าเดิมเลยครับผมจะเป็นรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์เนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เพื่อนอยากจะได้เลยนะเอออ่ะเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่สอนอนะครับเพื่อนๆไปดูกันว่ารถตำรวจที่ผมลงมาในวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคอ่ะคงจะไม่ต้อง mark map นะเพราะว่าเราก็รู้จุดของสอนอกันดีอยู่แล้วทุกคนอ่ะฮะ
Five minutes later.
อ่านี่เลยครับทุกคนก็ถึงสอนอแล้วนะครับนี่เป็นไงทุกคนโอ้โหนี่นะครับจากรถตำรวจสี่ประตูปกติโง่ๆเนี่ยตอนนี้ก็กลายมาเป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับส่วนรถตำรวจคันที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยมันก็กลายมาเป็น GTR นะครับผม อาร์ สามสิบสี่ คันนี้เลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมลงมาสามคันส่วนอีกคันนึงเนี่ยมันจะอยู่แถวบริเวณเขตนอกเมืองนะครับมันไม่ได้อยู่แถวในเมืองนะครับอีกคันนึงเดี๋ยวผมจะเสกมาให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นอะไรนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนอีกคันนึงที่ลงมาเนี่ยก็จะเป็น Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี รุ่น จี ที นะครับ mod นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเวลาที่เพื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรถตำรวจธรรมดาธรรมดาในเกมเนี่ยให้กลายเป็นรถตำรวจที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับแล้วแต่เพื่อนจะเลือกลงเลยนะครับว่าอยากจะให้รถตำรวจเนี่ยมันเป็นอะไรแต่ผมแนะนำว่าให้เลือกรถตำรวจเนี่ยเป็นโมเดลรถที่เขาทำมาสำหรับตำรวจนะครับคืออะไรคือพวกรถที่เขาติดสติกเกอร์ตำรวจมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้อย่างนั้นดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเจอในเกมเนี่ยเดี๋ยวเราจะสับสนได้นะครับผมแล้วก็วิธีการลงเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการลงแบบลงทับรถตำรวจนะครับจะไม่ใช่การลงแบบ add-on นะครับผมจะเป็นการเอาไฟล์ mod รถเนี่ยมาทับกับรถตำรวจคันเดิมในเกมนะครับผมซึ่งวิธีการลงเนี่ยมันจะมีวิธีการลงที่แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปเมื่อกี้นะครับคือผมเลือกลงมาทั้งหมดสามคันอ่ะพูดไปเดี๋ยวผมเอารถตำรวจมาขับดีกว่านะครับทุกคน กระต่ายแม่งมาทำอะไรในเมืองวะเนี่ยเดี๋ยวนี่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยกระต่ายแม่งวิ่งเข้าเมือง คือรถตำรวจที่ผมเลือกลงไปเนี่ยจะมีทั้งหมดสามคันใช่ไหมครับแล้วก็วิธีการลงสามคันเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเพราะว่าอะไรก็คือไฟล์รถตำรวจแต่ละคันเนี่ยจะมีไฟล์ต้นฉบับหรือไฟล์หลักๆของมันเนี่ยอยู่กันคนละที่นะครับผมหลักๆแล้วคือทั้งสามคันนี้เนี่ยสถานที่ในการลงเนี่ยจะเป็นคนละสถานที่กันหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะก็อย่าลืมลง mod พื้นฐานมาด้วยนะครับทุกคนอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมลง mod พื้นฐานมาด้วยนะครับสำหรับใครที่ลง mod พื้นฐานติดแล้วเนี่ยก็จะเป็นใบเบิกทางนะครับสำหรับการไปลง mod ตัวอื่นเพราะว่า mod พื้นฐานเนี่ยเป็น mod อะไรที่จำเป็นมากนะครับสำหรับการลง mod ของ GTA ห้า นะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้เกือบลืมไปเลยนะคือรถตำรวจที่เราลงมาทุกคันเนี่ยสามารถเปิดไซเรนได้เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับทุกคนเห็นไหมคือไซเรนมันสวยกว่าเดิมมากนะครับทุกคนโอ้โหคือสวยมากแต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคือปกติเนี่ยรถตำรวจพวกนี้นะครับมันจะเป็นรถสี่ประตูนะครับแต่ถ้าเราเลือกลง mod ที่มันเป็นพวกรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยมันจะกลายเป็นรถที่มันมีสองประตูเท่านั้นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไปเล่นกับ mod แอล เอส พี ดี เอฟ อาร์ ได้หรือเปล่าก็มีน้องๆหลายคนนะครับบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยสอนลง mod ตำรวจเหมือนกันนะครับพวก แอล เอส พี ดี เอฟ อาร์ นะครับแต่นี่เนี่ยคือผมอยากจะรอได้คอมใหม่จริงๆนะครับแล้วก็เอามาสอนลงเจ้า mod ตำรวจ mod นี้เพราะว่าผมก็อยากจะเล่นจริงจังด้วยนะเจ้า mod ตำรวจตัวนี้เนี่ยเออผมก็เลยคิดว่าอยากจะรอคอมใหม่เลยดีกว่าจะได้สอนลงด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเลยทีเดียวนะครับแต่กว่าจะได้คอมใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างจะนานหน่อยนะใครรอได้ก็รอใครรอไม่ได้ก็สามารถไปดูฝรั่งก็สอนลงกันก่อนได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเผื่อใครสงสัยนะครับเผื่อใครอยากจะเห็นว่ารถพวกนี้เนี่ยมันวิ่งได้หรือเปล่าถ้าพวกบอท เอ ไอ มาเป็นคนขับนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะปรับดาวมาไว้ที่ระดับ สองสาม ดาวก่อนแล้วกันนะครับเอาพอให้เราเห็นรถพวกนี้ที่เราลง mod มาเนี่ยมันวิ่งอยู่บนถนนนะครับทุกคนมันจะสวยสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน นี่นะครับคันแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็น จี ที อาร์ นะครับ อาร์ สามสิบสี่ ส่วนมากเนี่ยตำรวจมันก็จะขับแค่ อาร์ สามสิบสี่ นะครับทุกคน อะไรวะน่ะเหี้ยแม่งขับยังไงให้ไฟไหม้วะน่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยตำรวจเมืองนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเราขับสวนกับมันมาอยู่ดีๆหันไปอีกทีเนี่ยคือระเบิดแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ที่น้องเขาขอมาวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงเจ้า mod ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับ วิธีการดาวน์โหลด mod ตัวนี้นะครับให้ทุกคนเข้ามาในเว็บ จี ที เอ ห้า mod ก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ไงนะครับว่าเจ้า mod รถคันไหนเนี่ยสามารถใช้เป็นรถตำรวจได้ก็คือสังเกตอย่างแรกเลยครับผมอันนี้ผมแนะนำว่าให้มันมีลายรถหรือสติกเกอร์รถเนี่ยเป็นตำรวจด้วยจะยิ่งดีนะครับโอเควิธีการหานะครับให้ทุกคนมากดปุ่ม search ตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า police replace แบบนี้เลยนะครับแล้วกด search ไปเลยทีนี้นะครับมันจะมีคนทำ mod ที่ชื่อว่า Scratch เนี่ยทำ mod รถตำรวจไว้มากมายเลยนะครับ ผมแนะนำว่าใช้รถที่เขาทำมานี่แหละนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันแบบสวยด้วยคุณภาพดีด้วยแล้วก็สามารถใช้ทับกับรถตำรวจได้ทุกคันเลยนะครับโอเคผมจะเลือกลงทั้งหมดสามคันนะครับเราก็จะเลือกมาเลยว่าเราจะเลือกลงตัวไหนบ้าง
Five minutes later.
สามตัวนี้นะครับเพื่อนๆจัดการดาวน์โหลดมาเลยครับกดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ทำการดาวน์โหลดแบบนี้สองไฟล์ที่เหลือเลยนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับกลับมายังไฟล์ที่เราโหลดมานะครับทำการแตกไฟล์แต่ละไฟล์ออกมาเลยนะครับคลิกขวาครับแตกไฟล์เลยอ่า เดี๋ยวเราจะมาลงในส่วนของคันแรกกันก่อนเลยนะครับทุกคนคันแรกเนี่ยผมจะเลือกลงเป็นคันที่มันไม่ได้โผล่มาเยอะนะครับในเกมคือมันจะเป็นรถตำรวจที่ตำรวจไม่ค่อยเอามาขับกันนะครับผมก็จะเลือกให้มันเป็นเจ้าตัว McLaren เอ็ม พี สี่ แล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับกดเข้าไปในไฟล์ McLaren นะครับมันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า replace อยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปโหลด mod รถของคนอื่นมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องโหลด mod รถตำรวจที่คนทำ mod ชื่อว่า Scratch เท่านั้นนะครับโอเคเข้าไปในไฟล์แล้วทีนี้นะครับมันจะมีไฟล์รถตำรวจพวกนี้มาให้นะครับซึ่งชื่อโมเดลของรถตำรวจคันนี้เนี่ยมันจะชื่อว่า Police สองนะครับซึ่ง Police สองเนี่ยมันจะเป็นรถตำรวจอีกคันหนึ่งที่อยู่แถวบริเวณทะเลทรายนะครับซึ่งผมก็จะไม่เอาไปทับกับ Police สองนะครับผมจะเอาไปทับกับรถตำรวจที่เป็นรถตำรวจแบบนี้ที่มันจอดอยู่หน้าสอนอเออวิธีการเอาไปทับกับคันนั้นก็คือเปลี่ยนชื่อนะครับจาก Police สองให้มันกลายเป็น Police ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับจัดการเปลี่ยนชื่อแต่ละไฟล์เลยนะครับทุกคนคลิปนี้วิธีการอธิบายก็จะงงๆหน่อยนะครับแต่วิธีการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายถ้าฟังผมอธิบายเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็แนะนำว่าให้ดูตอนทำไปด้วยเลยละกันนะครับโอเคพอเปลี่ยนชื่อไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วกดเปิด Edit Mode ด้านขวาบนนะครับกด Yes ทีนี้นะครับขั้นตอนในการลงรถตำรวจคันแรกนะครับคันที่มันจอดอยู่หน้าสอนอแบบธรรมดาตำรวจไม่ค่อยได้เอามาขับกันนะครับให้ทุกคนเข้ามาตรง mod นะครับย้ำนะครับว่าการลง mod ตำรวจแบบทับรถในเกมเนี่ยก็ต้องลงในโฟลเดอร์ mod เหมือนรถ add-on นะครับทุกคนเข้ามาในโฟลเดอร์ mod นะครับเข้ามาตรง เอ็กซ์ หกสิบสี่ อี นะครับใครที่ไม่มี เอ็กซ์ หกสิบสี่ อี นะครับสามารถ Copy จากหน้าเกม GTA ห้า แล้วไปวางไว้ในโฟลเดอร์ mod ได้เลยนะครับผมเข้าไปใน เอ็กซ์ หกสิบสี่ อี นะครับผม Level GTA ห้า Vehicle นี่นะครับแล้วมันจะมีไฟล์รถอยู่หลายคันมากให้ทุกคนนะครับ search ชื่อหารถที่มีชื่อว่า Police นะครับผมนี่นะครับไฟล์รถ Police ทั้งหมดเนี่ยแต่คันที่เราจะเลือกลงเนี่ยก็จะเป็น Police ที่ไม่มีตัวเลขนะครับนี่นะครับเปิดไฟล์ขึ้นมาตอนนี้ Police ปกติของผมเนี่ยมันจะเป็นรถ Porsche นะครับเราก็จะลากไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อไปเมื่อกี้นะครับลงมาทับกับไฟล์ Police ธรรมดาเลยนะครับผมปุ๊บลากเอามาไว้เลยอ่ะแล้วมันก็จะเข้าไปทับกับไฟล์เดิมในเกมนะครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้มันก็จะกลายเป็น McLaren แล้วนะครับโอเครถตำรวจคันแรกที่มีชื่อว่า Police เนี่ยก็เสร็จไปแล้วนะครับส่วนคันต่อมานะครับผมจะเลือก Chiron เนี่ยให้กลายเป็น Police สองนะครับก็เข้ามาในไฟล์ของ Chiron เลยนะครับ Replace อย่าลืมนะครับว่าต้องเข้ามาที่ Replace เข้ามาใน Replace แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับผมนี่ Chiron ของผมเนี่ยมันก็จะชื่อว่า Police สองแบบนี้แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่ออะไรมาแล้วอ่ะแต่ขั้นตอนในการลงเนี่ยเราห้ามลากแล้วก็เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ หกสิบสี่ อี นะครับไม่งั้นเข้าไปในเกมแล้วมันจะไม่ติดนะถ้าเราเข้าไปในเกมเนี่ยรถตำรวจมันจะกลายเป็นรถแบบรถตำรวจแบบแบบเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับวิธีการลงเจ้าไฟล์ Police สองเนี่ยเราต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับอัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack เข้าไปตรง patch Day สามนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคน patch Day สาม เอ็น จี เข้าไปเลยครับ ดี แอล ซี เอ็กซ์ หกสิบสี่ Level GTA ห้า Vehicle ทีนี้ให้เราหาไฟล์ที่มีชื่อว่า Police สองนะครับเราก็พิมพ์หาได้เลย Police สองอ่ะนี่นะครับทุกคนตอนนี้ Police สองของผมเนี่ยมันจะเป็น Benz จี ที เอ็ม จี ใช่ไหมครับผมก็จะลากไฟล์นะครับ Police สองตัวใหม่ที่เป็น Bugatti Chiron เนี่ยลงไปทับกับตัวเดิมนะครับอ่ะพอเอาลงไปทับแล้วเราลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดูนะครับนี่นะครับทุกคนมันก็จะกลายเป็น Bugatti Chiron แล้วนะโอเคทีนี้คันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายเนี่ยผมตั้งใจจะปล่อยไว้ให้มันกลายเป็นรถตำรวจที่มีชื่อว่า Police สามนะครับเพราะว่ารถตำรวจที่มีชื่อว่า Police สามเนี่ยมันจะเป็นรถตำรวจที่โผล่มาบ่อยมากนะครับทุกคนที่เพื่อนๆจะเห็นผ่านหูผ่านตามากที่สุดในเกมนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนไฟล์เจ้า Police สองตรงนี้เนี่ยของ Reventon นะครับให้กลายเป็น Police สามอ่ะแล้วก็จัดการเปลี่ยนไฟล์ของ Police สองเนี่ยให้กลายเป็น Police สามให้หมดเลยนะครับ พอเราเปลี่ยนไฟล์เป็น Police สามแล้วนะครับ ขั้นตอนในการลงนะครับ เราไม่ได้ลงใน Patch Day สามเหมือน Police สองนะครับ ให้เรากลับไปตรงหน้า จี ที เอ ห้า นะครับ กลับไปที่ Mod Update เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack แล้วหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Patch Day สี่ นะครับทุกคนนี่นะครับ Patch Day สี่ เอ็น จี เข้าไปเลยครับ ดี แอล ซี เอ็กซ์ หกสิบสี่ Level จี ที เอ ห้า Vehicle แล้วเราก็ search หาไฟล์ที่มีชื่อว่า Police สาม นะครับ Police สาม อ่ะนี่เลยนะครับทุกคนเราลองกดไฟล์ขึ้นมาดูก่อน นี่นะครับ Police สาม ของผมเนี่ยมันก็จะเป็น อาร์ สามสิบสี่ นะครับทุกคนก็เหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นไปตอนต้นคลิปนะครับคือ อาร์ สามสิบสี่ มันจะโผล่มาหลายคันมาก เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปถ้าผมลง mod Reventon ไปเนี่ยจาก อาร์ สามสิบสี่ มันก็จะกลายเป็น Lamborghini Reventon นะครับทุกคนเราก็ลาก Police สาม เนี่ยเข้าไปแทนที่ Police สาม ตัวเก่าเลยนะครับอ่ะพอลากไปแล้วเราลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดูนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน อาร์ สามสิบสี่ เราก็จะกลายเป็น Reventon แล้วนะครับผมทีนี้เราก็ลองเข้าไปดูในเกมกันได้เลยครับผมไปกันเลยครับทุกคน โอเคครับหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับถ้าเราไม่อยากจะขับรถไปสอนอนะครับเราก็ลองเลือกใช้เมนูเสกรถของเรามาก็ได้นะครับทุกคนจะใช้เป็นเมนูเสกรถอะไรก็ได้นะครับณที่นี้ผมจะเลือกเป็น Enhanced Negative Trainer นะครับทุกคนโอเคเราลอง search หาชื่อไฟล์รถตำรวจเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับคันแรกก็จะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า Police นะครับผมแต่ไม่มีเลขต่อท้ายนะอ่ะลองเสกมาเลยครับทุกคน นี่แบบนี้เลยครับทุกคนเราก็จะได้แมคลาเรนนะครับมาเป็นรถตำรวจแล้วนะครับโคตรเฟี้ยวโอ้โห สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูคันที่สองนะครับทุกคนคันที่สองก็จะมีชื่อว่า Police สองนะครับ อ่านี่นะครับผม Bugatti Chiron นะครับกลายมาเป็นรถตำรวจแล้วนะครับผมแม่งโคตรรวยเลยนี่มีสปอยเลอร์แบบอัตโนมัติด้วย สุดมาก คันสุดท้ายนะครับ Lamborghini Reventon ก็จะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า Police สามนะครับลองเสกมาดู อ่านี่นะครับทุกคน โหมีสปอยเลอร์อัตโนมัติด้วย เอาเอาชนชนซะแล้วชนซะแล้ว อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนโหถือว่า mod นี้นะครับสุดมากสำหรับใครที่เบื่อรถตำรวจในเกมนะครับอยากให้รถตำรวจในเกมเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้นนะครับผม mod ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยครับถึงวิธีการลงมันอาจจะดูซับซ้อนนิดนึงแต่ถ้าใครทำความเข้าใจได้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ในวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และใครที่ไม่อยากพลาดการสอนลง mod ใหม่ๆของ จี ที เอ ห้า ในอนาคตเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมและเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันศุกร์นี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันครับ ไว้เจอกันครับผม